Chúng ta cho lá phiếu bầu.
Donald Trump.
USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump.
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
Donald Trump.
Ngày 3 tháng 11, ngày 3.
นั่นเป็นการร้องเพลงประสานเสียงสนับสนุนอดีตประธานาธิบดี Donald Trump จากชุมชนชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ใครที่ตามข่าวใน YouTube ชุมชนเมื่อวานนี้น่าจะเห็นแล้วนะครับ ข่าวการให้สัมภาษณ์ของอดีตประธานาธิบดีกับสื่อข่าว CNBC ในการให้สัมภาษณ์เนี่ย ท่านใช้คำนี้นะท่านบอกว่า ความแพร่หลายของ Bitcoin มีมากขึ้นทุกวัน มันเป็นสกุลเงินอีกรูปแบบหนึ่ง ภายใต้รัฐบาลผม ผมจะไม่ปราบปราม Bitcoin และ Cryptocurrency นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับ บรรยากาศของตลาดคริปโต หรือบรรยากาศขออภัยบรรยากาศของตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทุกอย่างถูกโยงมาถึงนักการเมืองและพรรคการเมืองและนโยบายของพรรคนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไร ตรงนี้หมายความว่าถ้าพูดกาวๆเนี่ยถ้าลุงทรัมป์ขึ้น ประธานแกรี่ อาจจะต้องรีบหางานนะครับ หรือถ้าพูดไม่กาว อันนี้อาจจะเป็นแค่แคมเปญหาเสียงนะครับ บนโลกคริปโต ไม่มี FUD แท้และไม่มีกาวที่ถาวรนะอดีตประธานาธิบดี Donald Trump สมัยก่อนโจมตี Bitcoin ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้ง ท่านก็ชอบ Bitcoin มากหน่อยนะฮะชอบจริงชอบเล่นหรือเป็นแค่นโยบายเก่าๆ เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา
USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump.
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
ส่วนอีกข่าวที่มีคนพูดถึงแน่นอน MicroStrategy นะล่าสุดพ่อใหญ่ Michael Saylor ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกแล้ว รอบนี้ซื้อเพิ่มอีก 12,000 BTC ในราคาเฉลี่ยที่ 68,477 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ทำให้ตอนนี้ MicroStrategy ถือ Bitcoin ทั้งหมด 205,000 BTC ตรงนี้เห็นได้ชัดนะพ่อใหญ่ขาดอีกแค่ 5,000 BTC สามารถพูดได้ว่า MicroStrategy ถือ Bitcoin ทั้งหมด 1% ของปริมาณ supply ทั้งหมด ทั้งที่ยังขุดไม่หมดด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าพ่อใหญ่รอพูดคำนี้นะครับ พ่อใหญ่แน่นอนเป็นวาฬ Bitcoin นะครับ และเป็นวาฬที่ทำตามสัญญานะพ่อใหญ่เคยพูดแล้ว ไม่ว่า Bitcoin จะราคาเท่าไหร่ ผมก็จะซื้อในราคา all time high นะครับ นึกภาพเพื่อนๆ ถ้าพ่อใหญ่เป็นสายเทรดจะเกิดอะไรขึ้นกับ MicroStrategy จะรวยกว่านี้ไหมนะทุกวันนี้กำไรเป็นพันพันล้านจากการ DCA ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรพ่อใหญ่ MicroStrategy ก็ซื้อมาเรื่อยๆ จะถูกหรือแพงนะครับ ต่อไปมาพูดถึงกองทุน ETF ในสหรัฐอเมริกานะกองทุน ETF เราทราบดี ตอนนี้หลายต่อหลายกองทุนนะครับ แต่ละกองทุนต้องการดึงลูกค้านะกองทุนเนี่ยไม่สามารถทำกำไรจากการขึ้นหรือลงของ Bitcoin สามารถทำกำไรได้อย่างเดียวคือค่าคอมมิชชั่นค่า fee นะครับ ล่าสุดเนี่ย ทาง Van Eck เขาประกาศนะครับเขาบอกว่ากองทุน Spot Bitcoin ETF ของ Van Eck ประกาศไม่คิดค่าธรรมเนียมตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม ไปจนถึง 31 มีนาคมปี 2025นะตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมปีหน้านะครับ ตรงนี้สำหรับเม็ดเงิน 1,500 ล้านแรกที่เข้ามาลงทุนกับ Bitcoin ETF ของ Van Eck นะตรงนี้เหมือนกับ warranty รถยนต์นะ5ปีหรือ 100,000 โลอันไหนถึงก่อนของ Van Eck นี่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 มีนาคมปีหน้า หรือ 1,500 ล้านแรกที่เข้ามาลงทุนกับเขา ตรงนี้ไม่คิดค่าบริการนะครับ ตรงนี้แน่นอนเป็นแคมเปญที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเราตาดำๆยิ่งเขาแข่งกัน ยิ่งเขาอัดโฆษณา ยิ่งเขาอัดแคมเปญเรายิ่งได้ประโยชน์นะครับ ต่อไปแน่นอนต้องพูดถึง XRP ของเรานะครับ เมื่อวานนี้ใครที่เห็นใน YouTube ชุมชนนะผมเข้าไปโพสต์โอดครวญ เมื่อไหร่ XRP เมื่อไหร่เรือลำนี้จะออกนะเรือลำนี้อยู่กับที่มาตั้งนานนะครับ ปรากฏสวรรค์มีตานะพอโพสต์ปุ๊บ XRP พุ่ง 18% นะครับ คุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple แกออกมาลงความเห็นทันทีนะแกบอกว่า Bitcoin ETF ปริมาณ volume ที่สูงขึ้นเนี่ย ประกอบกับ Bitcoin halving ที่กำลังจะมา อย่างที่เราเคยเห็นในอดีต และจากมุมมองของคนที่เห็นตลาดมาหลาย cycle เนี่ย เวลาของตลาดคริปโตมาถึงแล้ว นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนะช่วงนี้กาวของทุกเหรียญมีให้อ่านทุกวัน แต่ห้ามประมาทนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรเพราะใคร คุณคือเจ้าของพอร์ต ถ้าคุณขายหมูไปแล้ว คุณขายหมูคุณทำกำไรนะอย่าไปคิดมาก อย่าไปโลภอย่าไปพยายามช้อนของแพง ตราบใดที่เราตัดสินใจแล้วว่า มันเป็นการขายในจุดที่เราตั้งเป้าไว้ ลืมไปเลย คุณกำไรแล้วนะครับ สำคัญคืนนี้ตัวเลข CPI ทุ่มครึ่งเวลาไทยจับตาให้ดี วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม